โก๋ไก่ดำน้ำยิงปลาฝากติดตามด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ พามาดำน้ำยิงปลาที่อ่างแถวราชบุรีนะครับ หมายนี้ มีน้าในช่องเขามาลงอยู่ เลยตามเขามาดูนะ ตามรอยพี่เขาหน่อย ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหมนะครับ อันนี้พนักงานเตรียมเตรียมของนะ พนักงานเตรียมของ ปืนเอามาสองกระบอกนะครับ ปืนสองกระบอกนะ ก็มี อ่าสี่สิบกับหกห้านะครับ วันนี้ว่าจะเอาหกห้าลงนะ เพราะว่าดูจากทรงแล้ว เหมือนน้ำใสนะครับเธอน้ำใสก็ต้องเอานี้ลง เอาเรือมาด้วยครับ เดี๋ยวเราดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้น่าจะดำเย็นจนถึงค่ำนะ
สวัสดีครับ ก็ มาต่อกัน กับช่วงแรกเลยแล้วกันนะฮะ ก็อันนี้เป็นดำอึกแรกนะครับ ครั้งแรกเลยที่ลงมาเรามาเช็คดูน้ำก่อน พอดูน้ำแล้วรู้สึกว่า ออกจะมัวๆนิดๆนะครับ แล้วก็ หญ้าเยอะมาก หญ้านี้เป็นหญ้าแบบ ลอดผ่านได้นะครับ แต่เนี่ยมีปลาเข้ามาละ คือรู้สึกว่าหมายนี้นะครับ ปลาจะ อยู่กับหญ้านะครับ ไม่ได้อยู่ ลึกนะครับ เป็นอยู่แบบ น้ำตื้นๆนะ พอดำ อยู่ช่วงแรกๆเจอปลาพวก ตะโกกยี่สก แล้วก็ ปลานิลนะ พอมีตัวอยู่นะครับ แต่ผมไม่ยิงนะครับ เพราะว่า ปลายังไม่เป็นไซส์ที่ต้องการนะครับ ปล่อยให้เขาโตก่อน ก็ รอดูสักพักหนึ่ง อยากดูว่าจะมีตัวใหญ่เข้ามาไหม เพราะว่าถ้าเกิดมันมีปลา ประมาณพวกอย่างนี้นะ ส่วนมากปลาใหญ่ก็จะมีนะครับ แต่ต้องรอหน่อย อันนี้ก็ <coughs> ออกมา ออกมานอกๆแหละ เพราะว่าคลิปอันนี้นะครับ เป็น ดำสำรวจมากกว่าดำยิงนะ พูดอย่างนี้ดีกว่าว่าเป็นดำสำรวจมากกว่าดำยิงนะครับ คือไม่ค่อยเจอตัวนะ ที่แบบไซส์ที่ต้องการนะ ส่วนมากจะเป็นพวก อ่า ปลาน้อยๆนะครับ ก็ รอดูไปเรื่อยๆ ยังมีเวลาอยู่ ก็คือ อันนี้ยังอยู่ห่างจากฝั่งไม่เกิน สองร้อย เมตรมั้ง ไม่เกินนะ เพราะว่า <coughs> น้ำไม่ลึกครับ ประมาณช่วงนี้ประมาณแค่ สอง เมตร ถึง สาม เมตร สอง เมตรอะ ประมาณนี้ครับ ก็ ดูจากลักษณะแล้ว ไม่ใสมากนะครับ แต่ก็ยังพอมองเห็นตัวอยู่ แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะมีปลาใหญ่เข้ามาไหมนะ เพราะว่าผม ค่อยๆเลาะไปเลาะมาเลาะไปเลาะมาวนไปวนมาอยู่ตรงนี้แหละ พอเริ่มดำออกมา จากข้างในนะ ไล่ออกมาเรื่อยๆน้ำก็เริ่มขุ่นแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีตัวอยู่นะเนี่ยยังเห็นตัวอยู่ไหมเป็นฝูงเลย ผมว่าปลาที่นี่เหมือนจะตื่นนะ แต่มันก็ยังมีพวกปลาที่ขี้สงสัยอยู่นะครับ ที่ยัง อ่าคอยเข้ามาดูว่า เราเป็นใครนะที่ว่ายเข้ามานะ แต่ปลาใหญ่นะครับ ผมยังไม่เห็นวี่แววปลาใหญ่เลยนะ เพราะว่าปกตินะครับ ดำลงไปผมก็ทุบเรียกปลาอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่มีเข้าเลยนะ ถ้าเกิดมีเข้าเนี่ยแวบเดียวผมก็เห็นละ เพราะว่าอันนี้เรามาไกลนะครับ แถวบ้านเราที่เราดำกันประจำ น้ำไม่ได้ใสขนาดนี้นะครับ แต่นี่ ถือว่าใสอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ใสระดับหนึ่งนะ แต่ไม่เจอนะครับ ไม่เจอ ไม่เจอแบบไซส์ใหญ่นะครับ เป็นไซส์พวก เนี่ยดูเป็นพวกปลาเอาไว้ทอดเลยอะ แต่อันนี้ผมเอาปืนหกห้าลงนะ ฉมวก ฉมวก ฉมวกหกห้านะครับ ลงนะครับ มันก็ อ่า ขอคัดไซส์หน่อยแล้วกัน เอาเป็นตัวหลักโลอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวเล็กๆไม่ยิงครับ ปล่อยให้เขาโตแล้วก็ไว้โอกาสหน้าไว้ มาอีกรอบแล้วก็ ถึงจะค่อยมาล่าเขา อันนี้ ไม่รู้ท่าไหน เห็นแวบนึกว่าตัวใหญ่ยิงก่อนเลย ที่ไหนได้ ไซส์ประมาณ สี่ถึงห้า นิ้ว ประมาณนั้นนะครับ ก็ยิงไปแล้วก็ไม่เป็นไรก็เอาเขากลับแล้วกัน หมายนี้ผมบอกไว้ก่อน แทบจะไม่มีคลิปยิงเลยนะครับ เป็นคลิปว่ายไปว่ายมาซะมากกว่า ที่ผมได้หมายนี้ก็ไม่แห้วนะฮะ สามตัวนะ มีปลานิลไซส์ ไซส์สองโลอยู่ตัวหนึ่ง แต่ไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ คลิปพวกนี้ก็จะเป็นแบบดำเลาะดูในป่าไปเรื่อยๆนะครับ น้ำไม่ค่อยลึกนะแถวๆป่า แต่ เข้า เข้ายากนะฮะ ค่อยๆเข้าไปนะครับ ใครที่ไม่เคยดำเข้าในป่านะ ก็ยังไงก็ ช่วยกัน อ่า ดูด้วยแล้วกัน ว่าป่ามันรกหรือเปล่านะ ดูอย่างผมนะครับ อันไหนที่รกมากผมไม่เข้าเลยนะ ผมก็จะรออยู่ด้านนอก ถ้าเกิดเข้าไปแล้วพอมีจุดที่ขึ้นโผล่หายใจได้ผมก็จะเข้านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ชำนาญจริงๆนะครับ ไม่แนะนำนะครับ บางทีเข้าไป ก็อาจจะติดผักได้นะครับ อย่างผมตัวผมก็ตัวใหญ่นะครับ เข้าไปบางทีก็จะติดนู่นติดนี่ แต่ดีนะครับที่เราใช้ snorkel นะ พอเราขึ้นไม่ได้ก็ อ่าอ่าอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นชะโดไซส์นะ ไซส์น้อยนะ ตัวนี้ เขาอยากรู้อยากเห็นนะฮะ ก็เลยเข้ามาดูนะ ก็มี มี มีช่วงหลังๆนะครับ ผมเจอน่าจะตัวประมาณ สี่โลถึงห้าโลนะ ยิงไม่ทัน อ่ะ อันนี้ครับเป็นฝูง มาเป็นฝูงเลยนะ แต่ไม่มีไซส์นะครับ เป็นตัวแบบกำลังทอดเหมือนกันนะฮะ ก็ยังไงนะครับ ฝากคลิปนี้ถ้าเกิดดูแล้วเบื่อก็ไว้เป็นโอกาสหน้าหรือคลิปหน้านะครับ ไว้มาชมกันต่อ รอบหน้าผมจะพยายามลงในช็อตเด็ดๆแล้วกัน แต่อันนี้ขอลงไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าไปละ ยังไงก็อัดคลิปละ ยังไงก็ขอลงนะครับ ไม่สร้างภาพครับ ไม่ตัดต่อเยอะครับ ลงตามที่เห็นไม่แห้วนะครับ สามตัว แต่ก็ถือว่ายังได้อยู่นะ